สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าอาคาร 18 หรืออาคารสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้านั่นเองค่ะ โดยที่หน้าอาคารนี้นะคะ ก็จะมีจุดเด่นเป็นแม่ปูกับลูกปูนะคะ ซึ่งผลงานประติมากรรมแม่ปูลูกปู เป็นผลงานของอาจารย์ทวีรัชนีกร หรือว่าท่านเนี่ยก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ ท่านได้มาสร้างผลงานที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ โดยอาจารย์เนี่ยก็ได้รับแนวความคิดมาจากการคิดถึงนิทานเรื่อง แม่ปูกับลูกปูในวัยเด็กของท่านนะคะ โดยแม่ปูเนี่ยก็พยายามสอนลูกปูให้เดินตรงทาง ลูกปูก็ยังเดินไม่ได้ แม่ปูก็พยายามเดินให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ก็เดินไม่ได้เหมือนกัน เช่นคนเราจะสอนให้คนอื่นทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เราก็ควรเป็นแบบอย่างที่ดีงาม เหมือนปูชนียบุคคล ไม่ควรเหมือนแม่ปูกับลูกปู ที่พยายามสอนแต่ตนเองก็ทำไม่ได้ โดยผลงานประติมากรรมนี้สร้างขึ้นจากวัสดุที่เป็นเรซิน เหตุผลที่ปูนะคะมีลักษณะเป็นทรงกลม เนื่องจากมีอาคารที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งดูเรียบง่าย อาจารย์ทวีรัชนีกรนะคะ จึงอยากสร้างอะไรที่มีลักษณะเป็นทรงกลมขึ้นมา เพื่อให้ดูประดับเข้ากันแล้วดูสวยงาม
那时的你我，sitting in the car, listening to the blind，周边每个角落，
มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากการชมคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบคุณ
只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。我该说些什么？停在这一刻，It's just you and me，我们两个在一生中。
ค่ะ